เฮาใส่คูโบต้า L40 ครับ รุ่น 40 พี่น้อง มื้อนี้ ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บ สวนคันรายละเอียด รถมาไถนาฮุด เพราะว่าใส่รถแต๊กๆ บ่ได้พี่น้อง เพราะมันหญ้ามันหลายแฮงครับ หญ้ามันหลาย เพราะว่าผมปล่อยให้หญ้ามันขึ้นเต็มที่เลย จั่งไถกลบนะครับ ไถกลบแล้วก็รอฝนมา พอฝนมาแล้วก็อัดน้ำใส่ให้มันเปื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้เฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยพืชสดครับพี่น้อง เฮ็ดปุ๋ยพืชสด ปีนี้ก็ดำเอาคือเก่าแหละครับ เฮ็ดนาดำ แต่ว่าเฮ็ดแนวนี้สิบ่ค่อยเปลืองปุ๋ยนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลาย เฮ็ดนาอยู่ 4 ไร่ 4 ไร่ 2 งานนะครับ ม่วนที่เป็นไฮ่นาเนี่ยครับ ปีกายก็ใส่ปุ๋ยอยู่ครับพี่น้อง ก็ใส่คือกันนั่นแหละ แต่ปีกายใส่แค่สองสอบนะครับ ใส่ปุ๋ยแค่สองสอบ บ่ได้ใส่หลาย ใส่แค่นี้ก็พอ เพราะว่ามัน เฮาปรุงดินไปนำทุกปี ดินก็เริ่มจะดีขึ้น เริ่มจะงามอะนะครับ ตอนเช้าผมก็มาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าเลาะๆ คันแท ตัดออกเพื่อมันจะได้ เวลาสวนคันแทมันจะได้สวนง่าย สวนงาม เพราะหญ้ามันหลายแฮงครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ หญ้านาผม หลายคักพี่น้องเอ้ย ทั้งหลายทั้งงามครับ แต่ก่อนนาตรงนี้บ่ได้เป็นแนวนี้เด้พี่น้อง หญ้าบ่ได้งามถึงขนาดนี้ครับ พอเฮาปรุงดินเรื่อยๆ หญ้าก็จะเริ่มดีขึ้น หน้าแล้งเฮาก็จะเอาใบไม้ใส่แหน่ ขนใบไม้มาใส่ มื้อนี้ให้หลานมาไถให้ครับ ให้หลานมาไถนาฮุดให้ เพราะผมบ่มีรถไถใหญ่ ผมมีแต่รถไถแต๊กๆ เอาไว้ถ้าไถตอนดำนะครับ รถแต๊กๆ แต่ว่าไถนาฮุดนี่มันไถยากครับ หญ้ามันหลาย ก็เลยต้องใส่รถใหญ่ไถ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ฝนครับ ตั้งเค้ามาเลยพี่น้องพุ้น เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ ไถนาฮุดบ่ทันได้แล้วอยู่ มาแล้วครับ ฟ้าฮ้องฮึดๆ มาแล้วบัดนี้ โอ้ เป็นตาแฮงอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งติละครับพุ้น ขี้ฟ้าไหลยาวๆ มาเลยครับ เหลือนาอีกอยู่สี่งานพี่น้อง จั่งสิแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งปลายไม้ครับพุ้น พุ้นครับ ไถแล้วบ่น้อพี่น้องเอ้ย สิมาไวแท้น้อบาดนี้ โอ้ย ให้แล้วก็บ่ ถึงมาฝนก็ได้ เอา ห้ามเพิ่นบ่ได้ละพี่น้อง ถ้าเพิ่นสิมาก็ให้เพิ่นตกครับ ผมก็อยากให้เพิ่นตกอยู่ดอก ตกยิ่งแฮง เอาละครับ หลบฝนก่อนพี่น้อง หลบฝนก่อนนะครับ รถไถก็เซาซะก่อน หลบฝนซะก่อนจะคาว โอ้ย พี่น้อง ฝนตกครับ หลบฝนก่อน หลบฝนบ่กี้ <laughs> ไปหลบฝนก่อน เอา เริ่มไถใหม่ครับพี่น้อง หลังจากฝนเซาตก ว่าหั้นฝนตกไปคราวหนึ่ง งานสุดท้ายแล้วครับมื้อนี้ คูโบต้ารุ่น 40 ครับพี่น้อง ก็ถือว่าแฮง แฮงพอสมควรอยู่ครับ ถือว่าแฮงนะครับ ถือว่าแฮงดีอยู่ โอเคอยู่ครับพี่น้อง กลบหญ้าดีๆ ครับ ถือว่ากลบหญ้าได้ดีแฮงนะครับ เพราะหญ้ามันหลายแฮงนะครับ ถือว่ากลบหญ้าได้ดี ถ้าสมมุติว่าฝนมาเนี่ย ถ้าฝนมาได้เร็วนี่น่าจะดีนะครับ จะเฮ็ดให้หญ้าเปื่อยหญ้าเน่า จะเกิดปุ๋ย เกิดปุ๋ยพืชสดนะครับ ถ้าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับ แต่ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดนาหว่านกันนะครับ ก็คงจะเฮ็ดได้ยากอยู่ แต่ผมเฮ็ดนาดำนะครับ แต่ก่อนนามันบ่งามนะครับ แต่ก่อนก็เกี่ยวข้าวแล้วก็ไถกลบเฟือง หลังจากไถกลบเฟืองแล้วก็ปีถัดมาก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง มาเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งนะครับ มาเฮ็ดแบบปล่อยให้หญ้าขึ้นได้หลายแล้วก็จั่งค่อยไถกลบนะครับ ก็รู้สึกว่าจะดี ดินจะดีขึ้นกว่าเก่าหลายนะครับพี่น้อง เพราะหน้าแล้งนี่ผมปลูกต้นไม้หลาย ผมจะกวาดใบไม้เนี่ย กวาดใบไม้เนี่ยเอาลงมาใส่นะครับ เอาลงมาใส่นานะครับ ทุกปีเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นได้หลายนะครับ จั่งค่อยไถ จั่งค่อยไถกลบนะครับ แต่รู้สึกว่าได้ผลดีแฮงพี่น้อง พอดำไปข้าวติดนี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ แต่ว่าข้าวนี่จะเขียวขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่ามันมีอาหารนะครับ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องนะครับ เพราะว่าหยุดไปพักหนึ่ง พอฝนตกก็เลยหยุดไปพักหนึ่งก็มาเริ่มไถใหม่นะครับ คูโบต้า L40 ครับ รุ่นคูโบต้า L40 นะครับ เข้าดีแฮงพี่น้อง กบหญ้าได้ดีคือกันครับนี่ กบหญ้าก็ดีแฮงคือกันครับนี่ โอ้ เบิ่งนกพี่น้อง นกเอี้ยงครับ มาหากินตั๊กแตนนำก้นรถไถ มื้อนี้พาพี่พาน้องเบิ่งไถนาฮุดครับ ไถนาฮุดกบหญ้า ว่าหญ้าได้หลายเนี่ยมันสิกบดีบ่นะครับ คูโบต้ารุ่น L40 ครับ รุ่น 40 พี่น้อง แฮงครับ แฮง ถือว่าแฮงนะครับ จากหญ้าได้หลายพี่น้อง แทบสิบ่เห็นหญ้าเลยครับ ราบคาบเบิด วันนี้ลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ